สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการ Pongpuai พบกับผมเภสัชกรสุวัฒน์ สินสุวงศ์หมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทย รายการเราส่งผ่านทีวีดาวเทียม13สยามไทยจันทร์อังคารพุธศุกร์ บ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครึ่งรอบทบทวนจันทร์อังคารพุธพฤหัสตี 5ถึง6โมงเช้า สำหรับที่มีมือถือนะครับหรือคอมพิวเตอร์ที่อยู่ในบ้านได้จะดูผ่านคอมพิวเตอร์ ก็คือดูผ่านโปรแกรม YouTube นะครับ เข้าไปที่ YouTube แล้วก็ช่องที่เขาให้หานะครับก็พิมพ์คำว่า Pongpuai ภาษาไทยนะครับ ปอปาไม่โทอ่างงงู ปอปาไม่เอกหัวแหวนยอยักษ์ Pongpuai ทีนี้มันมี Pongpuai ที่เขามีสร้อยอยู่ข้างหลังตามนะครับ ถ้าเรา เห็นมันนะก็ลองหาดูมันจะมี Pongpuai ที่มีภาษาอังกฤษอยู่ด้วยครับ PONG ป้อง POUI OUE Pongpuai ภาษาอังกฤษ มันก็เจาะจงแต่ว่าหาดูนะครับถ้าที่มีภาษาอังกฤษอยู่ด้วยนะ เพราะว่าผมมี Pongpuai แบบลดโรคอยู่แต่ตอนนี้ยังไม่ได้อัปเดตเข้าไปแล้วค่อยเล่าให้กันฟังอีกทีนึงนะ อ่ะ มาถึงวันนี้เราเจอแล้วครับ โควิด -19 กลายพันธุ์ตัวใหม่ หน้าตาก็ต่างไปจากโควิดที่กำลังอาละวาดอยู่ในขณะนี้คือโควิดกลายพันธุ์ ที่เรียกว่าเดลต้าตอนแรกเรากลัวที่มาจากแอฟริกาใหม่ๆนะ เรียกว่าเบต้า เราเคยเจ้าเบต้านี่เคยอยู่แถวๆปัตตานียะลานราธิวาส พอตอนนี้เราก็พอวัคซีนเข้าไปเต็มที่เราชักจะเงียบๆละ แต่ว่าตัวนี้มาจากแอฟริกาใต้ นะครับถ้าหากดูประวัติศาสตร์ของมันเนี่ยน่ากลัวนะ บริเวณนี้แหละครับที่มีมาจาก เจ้าไวรัสซาร์ไงที่ตายกันเยอะแยะหมดจำได้ไหมตอนนั้นนะ ก็ ทำให้มันเป็นที่ ตื่นเต้นพอสมควรในยุโรป แต่ทีนี้ผมเห็น หลายหลายแห่งนะครับ ใน โซเชียลมีเดียของเราเนี่ย เป็นข่าวทำนองว่า เป็นการสร้างเรื่องสร้างราว ว่ามันมาแล้วมันอะไรเงี้ยเพื่อจะขายวัคซีนอะไรอันนั้นคิดได้นะครับ คิดได้ แต่ว่า เหมือนกับ เพลง บ้านเกิดเมืองนอน ภาษาอีสาน นะครับ ฟังก่อนพี่น้องเอ้ย ต้องฟังก่อนพี่น้อง แล้วค่อยๆคิดนะ อย่าไปอะไรมาก เสร็จแล้ววันนี้ผมเอาข้อความ ที่อาจารย์หมอยง พูดมาอยู่10ข้อนะครับ ก็เดี๋ยวเล่าให้ฟัง ก็ควรจะต้องเล่าเพราะอย่างนั้นเดี๋ยว เรื่องราวต่างๆจะยุ่งไปหมดสำหรับ พวกที่คิดว่าฝรั่งมัน สร้างโรคเพื่อจะขายวัคซีนไม่ใช่หรอกครับ คราวนี้ฝรั่งไม่ได้สร้างโรคเพื่อจะขายวัคซีน ฝรั่งตกตระหนกตกใจมากผมจะบอกให้ ขณะประธานาธิบดีเขาบอกว่าอย่ากลัวอย่ากลัว ปกติเขาต้องบอกกลัวแล้วมาฉีดวัคซีนครับคราวนี้อย่ากลัวเพราะอะไร เพราะกลัวไง กลัวจริงๆคราวนี้ยุโรป อเมริกากลัว เจ้าวัคซีนตัวเนี้ย เราประเทศไทยเราเนาะ เราก็ไม่ต้องกลัวเรา คืออย่างนี้ ตอนนี้ผมเห็น รายการลอยกระทงอะไรของเราเนี่ยการใส่หน้ากากเราเนี่ย ผมพอใจเป็นอันมากเมื่อวานนี้ผมไปเดินที่คลององอ่างไม่ใช่เมื่อวานที่วัน เสาร์ ไปเดินที่คลององอ่างโอ้ใส่หน้ากากได้ดีทุกคนเรียบร้อยใส่หน้ากาก อย่างเงี้ยไปได้ครับถ้าใส่หน้ากากนะ ก็อย่างที่ผมบอกอะ หน้ากากอะ คนเป็น ใส่หน้ากาก เขาแพร่เชื้อได้แค่ 30% แล้วถ้าเราใส่หน้ากากเราจะไม่ได้รับเลย นะ ถ้าเราใส่หน้ากากเราก็เท่ากับทำได้รับ ทำวัคซีนในตัวนะก็ว่ากัน ทีนี้เรามาตรงนี้ครับ <coughs> ก่อนที่จะไป ถึงอาการ ข้อแนะนำ10ข้อของอาจารย์หมอยงนะครับเรามาตรงนี้ก่อน เราเป็นของเรานะ <coughs> ย้อนหลังนะครับเพราะว่าอันนี้ผมทำวันอังคารที่30 พฤศจิกายน 2564 นะ เวลาของเขาคือ 11.30 ก็ขอขอบคุณ คือผมมาจากกระปุก .com นะขอบคุณเขานะครับ แล้วใครอยากจะดูรายละเอียดก็เข้าไปที่ covid19กระปุก.com ครับนะก็ใช้ได้เลย วันนี้ครับมีผู้เสียชีวิต37คนก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับ ญาติสนิทมิตรสหายนะครับแต่ว่าจะเห็นว่ามันต่ำกว่า50แล้วนะ ยอดผู้คนเสียชีวิต ผู้ป่วยรายใหม่เรามี 4,306 คน นะครับหายกลับบ้าน 407 คนเห็นไหมครับ จะเห็นว่าจำนวนเตียงเนี่ยมันว่างมากขึ้นมากขึ้น ถ้าเผื่อยังไงก็นะ เจ้า โควิด กลายพันธุ์ สาย โอไมครอนนะครับโอไมครอนโอเนี่ยคือเป็นภาษาของ อะไรนะภาษาโรมันนะเขานับตั้งมาก็บอกมันข้ามมา2-3ตัวนะ ก็เป็นโอไมครอนโอก็โอเลขศูนย์เลยศูนย์ นะ โอไมครอนเป็นสายพันธุ์ที่ น่าจะติดง่ายแต่ความรุนแรงของโรคยังไงยังไม่ นั่นยังไม่สรุปเพราะว่ามันเพิ่งมาใหม่ๆแต่ว่าถ้าใครดูในยุโรปเนี่ย มันเข้าไป 2-3 คน 2-3 คนจนน่ากลัวเลย แล้ว เขาก็บอกว่าญี่ปุ่นเนี่ย เผอิญญี่ปุ่นคนเนี้ย ได้นายกคนใหม่ นายกคน นี้ มาจากไม่ได้มาจากนักการเมือง มาจากประชาชนเดินถนนเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นความคิดอ่านของเขาคือประชาชนเป็นที่ตั้ง ชีวิตประชาชนสำคัญเศรษฐกิจไว้ที่หลัง มีไม่ค่อยเข้าท่าเข้ามาอยู่ในญี่ปุ่นสักคนสองคน เขาปิดประเทศ1 เดือนเลยครับ ตอนนี้ คืนนี้เขาเริ่มละปิดประเทศ1 เดือน ก็ เขาบอกชีวิต มาก่อนเศรษฐกิจ นะ ก็แล้วแต่ นัก การมาของนักการเมืองนะ ใช่ไหมก็แล้วแต่ว่ากันอ่ะ เราก็มาถึงเจ้าโอไมครอนเนี่ยครับ ก็มาเรื่องเก่า เจ้าโควิด -19 เนี่ยครับมันมีหัว ของมันเนี่ยจะมีหนามแหลม หนามของมันก็ภาษาอังกฤษเรียกสไปค์ เจ้าหนามแหลมนี่มีไว้ทำไมหนามแหลม ก็มีไว้เกาะ เซลล์ของมนุษย์เนี่ย ในร่างกายเรามี60 ล้านล้านเซลล์นะ เจ้านี่มันเข้าไปมันก็เอาหนามแหลมมันไปเกาะไว้ที่เซลล์ ร่างกายเรา เพื่อจะให้ ตัวมันทั้งตัวสามารถเข้าไปอยู่ในเซลล์ได้ อย่าลืมนะครับเจ้าไวรัสเนี่ยมันเป็นกึ่ง สิ่งมีชีวิต นะที่ยังไม่สมบูรณ์คือมันไม่มีการผสมพันธุ์ นะครับ เจ้าไวรัสนี่ไม่มีการผสมพันธุ์แต่ว่า มันสามารถ ทำให้ สิ่งแวดล้อมที่มันไปอยู่ ก๊อปปี้ตัวมันได้ ก๊อปปี้ตัวมันก็คือมันเข้าไปเนี่ยนะ ว่าจริงๆมันก็เหมือนกับ messenger RNA ตัวนึง เป็น ribonucleic acid โปรตีนสายหนึ่ง พอมันเข้าไปในเซลล์นะเซลล์ก็คิดว่า มีกระบวนการให้สร้าง โปรตีนตัวนี้มันก็ก๊อปปี้เลยครับมันปั๊มออกมาปุ๊บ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  ก็จะเป็นเจ้าสายโปรตีน ของเจ้าโควิด แล้วพอมันปั๊มมาเสร็จปุ๊บมันมีไขมันไปหุ้มมัน มันก็เป็นโควิดตัวหนึ่งเลยครับแสดงเลยโควิดตัวนึง แล้วมันก็ ร่างกายก็ไม่รู้เรื่องก็ก๊อปปี้ไปเรื่อยถ่ายไปเรื่อย แล้วพอมันมีเยอะเข้าเยอะเข้าเซลล์ที่มันมีโควิดเยอะมันก็แตกออกเจ้าไวรัสพวกนี้มันก็กระจายไปในตัว ไปตามเซลล์ข้างเคียงอีกไงความรุนแรงมันมาตรงนั้น แต่ทีนี้ก็ไม่รู้ว่าเจ้าโควิดเนี่ยครับสายพันธุ์โควิดเนี่ย นะ มันแปลกมากมันเป็นโคโรนาตัวหนึ่ง มันชอบอยู่ตามเนื้อเยื่อของปอด มันเป็นต้นเหตุทำให้เกิด ปอดอักเสบปอดบวมตั้งแต่สมัยนู้นไข้หวัดนกก็จำได้ไหม ก็อย่างนี้ครับ เราก็ เจอกับมันมา เราก็สู้มัน ร่างกายเราก็สู้มัน ทีนี้ มาตัวนี้ครับ เจ้าสายพันธุ์แอฟริกาใต้เนี่ยครับ นะ เจ้าโอไมครอนเนี่ยครับ มันมาแล้วมันคราวนี้มันกลายพันธุ์มันเปลี่ยน ลักษณะของหนามมันอะ ถึง30ตำแหน่งเลยนะ คือไอ้ตรงนี้ที่มันเปลี่ยนไปตกลงพอมันเปลี่ยนไปก็เกิดคำถาม เจ้าวัคซีน พวก ที่เอาหนามมันมาทำงานเนี่ยพวกสไปค์ ของมันมาทำงานก็คือ Messenger RNA นะวัคซีนเทพ Pfizer and BioNTech นะครับ โมเดอร์นา อันนี้ เป็นตัวตรงๆเลยเพราะว่าเราเอาจากRNA ของเจ้าหนามมันเอามาทำถูกไหม แล้วเสร็จแล้วก็มาเวกเตอร์ก็เหมือนกันครับสกัดหนามมาแล้วก็ ให้ ไวรัส พวกหวัดที่มันไม่รุนแรงกับร่างกายเป็นคนพาเข้าร่างกาย ก็เวกเตอร์ก็มีเนี่ยครับ นะของเราก็ ตัวที่เราใช้เลยนะ แอสตราเซเนกา ของ รัสเซียก็สปุตนิก แล้วในอเมริกาก็มีของจอห์นสันและจอห์นสัน แล้วตรงเนี้ย ก็ไปเอาหนามตัวนี้มาก็ ทำให้เกิดสงสัยว่าภูมิต้านทานของหนามพวกนี้ มันถ้าเกิดไม่รู้จัก เจ้าหนามที่เปลี่ยนรูปร่างไปถึง30ตำแหน่งเนี่ย มันยังจะเกิดภูมิต้านทานได้ไหมนะครับ มันก็มีอีกอันหนึ่งที่พูดถึงก็ มีเรื่อง วัคซีนเชื้อตาย วัคซีนเชื้อตายนี่คือซิโนฟาร์มซิโนแวคเป็นวัคซีนเชื้อตายคือเอา วัคซีนโควิด -19 ทั้งตัวมาทำให้ตายแล้วฉีด เพราะฉะนั้นภูมิคุ้มกันที่เกิดจากวัคซีนเชื้อตาย ก็จะมีภูมิคุ้มกันต่อน้ำต่อ อวัยวะ คือต่อสายพันธุ์ โควิดทั้งสายก็แปลว่าอะไร แปลว่าถ้าสมมติว่าร่างกายเราเริ่มฉีด ซิโนฟาร์มซิโนแวค แล้วเจ้า โควิด โอไมครอนเข้าไปได้ เราอาจจะ คือเจ้าหนาม ของเชื้อตายอาจจะไม่มีมันอาจจะเข้าไปได้แต่ว่า ภูมิต้านทานต่อสายไวรัสทั้งสายของมันเนี่ย เจ้าซิโนฟาร์มซิโนแวคมันยังมีอยู่เพราะฉะนั้นภูมิต้านทานตรงนี้ใช้ได้ ก็เป็นเรื่องที่ ระวังให้เบาใจหน่อยเพราะเราฉีดไปเยอะของเรา ก็แปลว่าถ้าติด นะ โอไมครอนแล้วเราฉีดซิโนแวคหรือซิโนฟาร์ม ก็ การเจ็บป่วยหนักหนาสาหัสคงจะไม่ค่อยมี ทีนี้มันก็กลัวตรงนี้ครับ ถามว่าเจ้า วัคซีนจาก เวกเตอร์ วัคซีนจาก Messenger RNA เนี่ย มันสร้างไหม ภูมิต้านทานที่มีต่อเจ้าสายโควิดทั้งสายแต่ว่าแน่นอนเจ้าสไปค์มันไม่ได้อยู่แล้ว ก็แปลว่าเจ้า โอไมครอนเข้าไปในตัวเนี่ยมันเกาะเซลล์แล้วมันทะลุได้ ทะลุไปก็จะแสดงอาการเป็นโรค ไม่เป็นโรคก็จุดที่ภูมิต้านทานของร่างกายส่วนที่ เขาเรียกอะไรล่ะ ส่วนภูมิต้านทานของเม็ดเลือดขาวนะพวกทีเซลล์นะ แล้วของน้ำเหลืองไอ้ตรงเนี้ย ถ้าหากเราใช้เชื้อตายมันจะมีเยอะอยู่มันก็พอไหว ทีนี้มาพูดถึงว่าอาจารย์หมอยงบอกว่า เจ้าสายพันธุ์ใหม่ตัวเนี้ย มันติดต่อกันง่ายไหม ท่านก็บอกว่าถ้าดูอย่างนี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในสภาวะของสายพันธุ์อินเดียเดลต้าเนี่ยมันกระจายเยอะแยะหมดเลยนะกระจายอย่าง เยอะๆเลย เจ้าตัวใหม่มาเนี่ย อาการการกระจายของโรค มันก็อาจจะไม่น้อยกว่าเดลต้านะ พอไม่น้อยกว่าเดลต้าก็ให้รู้แล้ว นะครับ ความวิบัติมันจะมาละ นี่คือเหตุ ที่ทางยุโรปทางอเมริกา เขาต้องวิตกกังวลมากกว่าเราเพราะว่าวัคซีนที่เขาใช้อย่างที่ผมบอกไง เขาใช้ Messenger RNA เลยตัวหลักเลย Messenger RNA เลย นอกจากยุโรปที่มี AstraZeneca ที่ ตัวผลิตอยู่ที่อังกฤษไง ก็เหมือนของเราอะ AstraZeneca ก็ยังจะพอไหวมั้งแต่ว่าถ้าในอเมริกานี่ตรงๆเลยครับ ที่ทำให้บริษัทไฟเซอร์ต้องบอกว่า เขาจะต้องทำ วัคซีนตัวใหม่ภายใน100 วัน ภายใน100 วัน ก็ลองนึกดูนะ ตอนนี้ อเมริกาจะปวดหัวมากที่สุดเลยเพราะว่า ผู้คนยังเดินขบวนอยู่ไม่ยอมใส่หน้ากากไม่ยอมฉีดวัคซีนเอาละวัคซีนยกไว้ ว่าวัคซีนเทพมันอาจจะมีผลในการป้องกันเจ้า สายพันธุ์ โอไมครอนน้อยนะ อีก100 วันคือ3 เดือนนั่นน่ะ ก็เพิ่งจะมีมานะก็ว่ากัน ก็ให้รู้ว่า อย่างนี้นะครับของเราก็ จะลืมนะครับ ของเราเนี่ย ที่เราฉีดแอสตราเซเนกา2 เข็มก็เยอะนะ แต่ให้รู้ว่าหน้ากากมันมีประสิทธิภาพ ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมสุดๆตั้งแต่แรกเลยนะ ดูทบทวนอีกที ผู้ติดเชื้อไม่ใส่หน้ากากเราไม่ใส่หน้ากากไอจามลดกันอันนี้ถ้าเดลต้านะครับ1 คนไปติดได้9 คน แล้วถ้าทุกคนไม่ใส่หน้ากากสักคนไอจามทีเดียวนะครับ 90% ได้รับเชื้อเลยนะครับอ่ะแล้วเสร็จแล้วมาอย่างนี้ มาตรงนี้ถ้าเกิดคน ติดโควิดแล้วใส่หน้ากาก ไอจามก็จะแพร่เชื้อแค่ 5% นะครับ แล้วถ้าเราใส่หน้ากากแต่พวกที่ติดเชื้อไม่ได้ใส่หน้ากากไอจามเขาเอาเชื้อมาใส่เราได้ 30% ถ้าเรามีคนที่เราถ้าเราเป็นผู้ที่มีร่างกายแข็งแรง เราอาจจะรับเชื้อแต่เราไม่แสดงอาการโรคได้นะครับก็เหมือนเราฉีดวัคซีนเลยอาการอย่างเงี้ย ครับนะก็เอา ดูไว้จะได้เบาใจว่าหน้ากากสำคัญสำคัญมากจะไปเชื่อฝรั่ง ฝรั่งแปลกประหลาดมีอยู่หลายหลายประเทศ ให้ใส่หน้ากากเวลาออกเดินออกกลางแจ้ง แต่ในที่ปิดไม่ต้องใส่เอ้ย <laughs> ผมงงมากเลยนะ ที่มันมีแอร์มีอะไรอยู่มันต้องใส่เนาะกลับกันอ่ะเอาว่ากัน แล้วเสร็จแล้ว <coughs> ความรุนแรงของโควิด นะครับ สายพันธุ์โอไมครอนเนี่ยนะครับ ตอนนี้ข้อมูลเบื้องต้นที่จากแอฟริกาใต้เนี่ย หลายครอบครัวที่มีอาการ นะ ติดทั้งบ้านแต่อาการไม่มาก ทั้งผู้ที่ได้รับวัคซีนและไม่ได้รับวัคซีน ธรรมชาติของไวรัสตัวนี้กระจายตัวได้เร็วนะครับ พอมันได้เร็วเนี่ย มันก็จะ ออกลูกออกหลานได้เยอะตามทฤษฎีของเราว่าถ้าวัคซีนออกลูกออกหลานยิ่ง เปลี่ยนชุด ลูกหลานเหลนโหลนเนี่ยครับความรุนแรงของโรคมันจะ ค่อยๆน้อยลงตามลำดับ นะครับ แต่อย่างไรก็ตามตอนนี้มันยังเร็วเกินไปที่เราจะสรุป ว่ามันจะเป็นอย่างที่เราว่าไหมเนาะ ว่า พอได้รับแล้วอัตราผู้ป่วยที่ต้องเข้าไปอยู่ในโรงพยาบาลต้องไปให้ เครื่องหายใจเครื่องช่วยหายใจ หรือนอนโรงพยาบาลเท่าไหร่ก็ตอนนี้ก็ ว่ากันอีกทีนึง แต่ตอนนี้มันมีสายที่น่ากลัวรออยู่แล้วก็คือสายเดลต้า นะครับอ่ะ มาถึงตรงนี้อ๋อ ให้รู้นะครับ เจ้าโอไมครอนเนี่ย มันไม่ทำลายการดมกลิ่น การได้กลิ่นการรับรส มันมาแบบไข้หวัดใหญ่เท่านั้นเองปวดเมื่อยตามตัวมีไอ มีเจ็บหน้าอก นะครับไม่มีหอบด้วยซ้ำนะ เพราะฉะนั้นดูดีๆดูดีๆก็ ผู้สูงอายุก็ไปฉีดซะไข้หวัดซะ ของเราตอนนี้ผมไปฉีดอยู่ผู้สูงอายุก็ฉีดฟรีอยู่นะครับ4สายพันธุ์ไข้หวัดใหญ่ไปฉีดซะ เพื่ออะไรเพื่อเราเป็นไข้หวัดใหญ่เราจะได้ไม่เป็นไง ไม่ใช่เลยไปปิด พอเราฉีดแล้วเราเกิดมีอาการเหมือนไข้หวัดใหญ่เราก็จะได้สงสัยไว้ก่อนเฮ้ยมันโอไมครอนไหมเว้ยนะแต่ประเทศไทยคงยังไม่มาหรอกเราดูแลของเรา ตอนนี้มันมาอย่างเดียวมันต้องบิน มาจากทาง แอฟริกาใต้นะครับ ทีนี้ เรามาดูละ การตรวจในห้องปฏิบัติการเนี่ยนะครับ เพราะว่าเจ้าเครื่องไอ้ที่เราขายกันในท้องตลาดเนี่ย RT-PCR ยังตรวจได้ใช้ได้อยู่นะ ก็ตรวจเองได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็ ความที่น่า สนใจในการ เปลี่ยนแปลงพันธุกรรมของมันเนี่ย มันเปลี่ยนยังไง มันเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมตรง หนาม ประมาณ30ตำแหน่ง ครับพักสักครู่หนึ่งก่อนครับ